เขาอยาก มันสดแล้วแต่ยังไม่มีใครเข้ามาดูเลยคนสกปรกเนี่ย สกปรกมากเลยวันนี้
มายัง
ยัง
กดหรือยังอ่ะ
มาแล้ว12 20 40 80
บอกก็ต้องออกมาเลยตัดมาเลยเดี๋ยวสด
130 176
ตายเอาไว้
230 270 300 350
300
400
400แล้ว
400แล้ว460 500 500ยังไม่พออีกเหรอ
ยังไม่พอ งานนี้งานใหญ่
งานใหญ่เหรอ อ่ะเอามาเร็ว
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เมื่อเช้าไม่ใช่เมื่อเช้านะตอนนี้เลยฮะมาถ่ายรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่อง 34 นะครับอมรินทร์ทีวีเมื่อสักครู่นะฮะเรานั่งถ่ายกันอยู่นะครับ มานี่เลยมานี่มาเนี่ยผมจะอธิบายให้ฟัง
ต้องเห็นภาพ
ก็ไม่ค่อยดีนะเดี๋ยวลง ระวังนะพี่ลงไปอ่ะ
ตามผมมาเลยฮะนี่ แล้วผมก็คนเดียวเลยเอกพันธ์ไม่เป็นไรเลย
<laughs> เอกพันธ์นั่งอยู่นู่น
นั่งคู่กัน นั่งอยู่คู่กัน
นี่ มาดิ
<laughs>
ดูฮะ
โอ้
เดี๋ยวขอนิดนึง
ดู
นี่คือบ้านนะฮะนี่คือข้างบนนะฮะ นี่คือเจ้าของบ้านนะครับแล้วนี่เรานั่งคุยกันตรงนี้นะฮะ ดูนะครับนี่นะครับ
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้
เสียไปหมดแล้วนะนี่
นี่นะครับนี่คือสภาพนะฮะ แล้วตายแต่ตั้งไปเลยเดี๋ยวจะเข้าไปตรงกล้องตายเหมือนกัน นี่นะครับ นั่งอยู่แล้วเทลงโค้มมาเลยครับนี่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ ตรงผมตกอยู่ตรงโอ่งนะฮะเนี่ยตรงโอ่งนี้เลย ก็ประมาณ2 เมตรนะฮะเนี่ยดูบ้านที่พังอยู่นะเนี่ย ครับ นี่ฮะเดี๋ยวดูเอามาดูดิ เอาแต่แรกอะที่ไหน เดี๋ยวดูนะครับเหตุการณ์ ตอนนี้นะ
แสง
ลบแสง
อุ้ยเอามันเป็นแนวนอนแนวนอนแนวนอนตั้งแนวนอนไว้ปกติ เป็นแนวนอน
นี่ผมนอนอยู่ข้างล่างนะจมน้ำอยู่
จับมือผมจับเป็นข้าวต้มมัด
อะไร
หมดแล้ว
โอ้โห
ไม่ได้แล้วไม่ได้ถ่ายได้แล้ว ได้แต่ช่วยอย่างเดียว
อะไรมันช่วยอะไรช่วยไม่ได้อยู่แล้วคนมันตกมาแล้ว นี่ก็ถ่ายได้แค่นั้นนะเนี่ยผมนอนอยู่ตรงนี้
เป็น
อ่ะ
ตากล้องอะไรอะไรปุ๊บต้องถ่ายเลย
ตายไอ้ เนี่ย โอ้มันจะเป็นอย่างนี้ไม่จะดูสภาพนี่ครับ
นะ มันจะเป็นคืออะไรมันต้องถ่ายเลย
สิ่งที่เห็นนี่คือ แล้วก็มีบ้างเพราะมันตีลังมันช่วงตีลังกาแล้วมีเด็กผู้หญิงคนนึงอ้วน เขาก็ตีมาฟาดผมอีกทีลงไปในน้ำแล้วก็มีคนอีกคนหนึ่งเป็นพ่อเขา นั่นอะกิ้งไปพร้อมกัน เดี๋ยวว่าตรงนี้เป็นน้ำ แต่ถ้าเป็นพื้นดิน
ไม่ถ้าเกิดนึกถึงว่าถ้าน้ำลึกเนี่ยโอ้โหน้ำลึกนี่อยู่ข้างใต้น้ำเลยเหรอ
น้ำลึกเราก็ไม่เป็นไรเพราะเราน้ำเป็นแต่คอยมีสติเมื่อกี้เรามีสติมากเลยเราก็หยุดก่อนคือเราไม่รู้ว่าร่างกายเราเป็นอะไรไง เราจะรู้คำแขนเรายกได้ขาขยับได้เราได้โอเคไม่เป็นไรแต่ถ้านันชาทั้งตัวให้หยุดนิ่งก่อนอย่าไปนั่นอะไร แต่พอดีโชคดีว่าตรงเนี้ยมันตะปูมันน้อย แล้วผมไปติดเสาตรงนั้นอยู่ด้วยมีต้นเสาต้นหนึ่งมันฟาดลงมาติด
ดีนะผมขึ้นมาได้ผมขึ้นมาปุ๊บผมวิ่งไปล่า จัดการไอ้จระเข้ตัวนั้นที่มันกำลังจะว่ายเข้ามา
ไหน
จระเข้ผมเลยจัดการไปเรียบร้อยแล้วฮะ
ไม่ใช่จระเข้
เอาไม่ใช่
ตัวเงินตัวทอง
โอ้ก็เป็นห่วงมา
ผมไม่ให้เขาเข้ามาที่นี่ไงไม่ให้มาเจอบินเป็นดิน
1,700 แล้วเขาเป็นห่วงพี่พัดเข้ามาดู 1,700แล้ว
ก็เนี่ยเดี๋ยวนี้ต้อง เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวกำลังไปซื้อใหม่อยู่ นะครับเดี๋ยวดูนะฮะตอนนี้กำลังดูว่าเหตุการณ์เดี๋ยวดูว่าผมกำลังให้ทางกล้องเขารู้จักภาพได้เปล่านะภาพกว้างจะมีเห็นเลยว่าระหว่างนั่งคุยกันมันจะโค้มลงไปเลย นะครับ ก็เดี๋ยวมีปุ๊บเราผมจะส่งให้กับทางอมรินทร์ทีวีนะครับเพราะว่ารายการนี้เป็นช่องอมรินทร์ทีวีก็เดี๋ยวไปดูแล้วนะว่า จะเป็นยังไงว่าทำไมถึงรอดออกมาได้ยังไงโอเคครับผมรายงานข่าวแค่นี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคครับไปอาบน้ำได้เลยครับ
ครับผมก็อยู่ตรงนี้นะผมอยู่ตรงนี้
พี่เอกพันธ์อยู่ตรงไหน
ผมอยู่ตรงนี้ห้อยอยู่ผมได้ยินเสียงแล้ว คณะเขาก็ไม่เป็นไรแค่ก็เลยนั่งปุ๊บผมนั่งด้วยความระวังเพราะว่าผมดูจากพื้นไม้แล้วเก่ามากแล้วผุมากแล้วคนน้ำหนัก100 กว่า2 คน นั่งอยู่คู่กัน200 กว่าแล้วผมกับบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ลงไปอีกนี่อีกประมาณ100 กว่า น้ำหนักตรงนี้ประมาณเกือบ500ผมคิดอยู่แล้วว่ามันต้องมีเหตุการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นมา ไม่ทันขาดคำคุยกันได้ไม่ถึง3 คำก๊อกแก๊กโคม
ก็แค่โค้งเลย
สิ่งที่ผมใจหายที่สุดคือเห็นบิณฑ์บรรลือฤทธิ์จมอยู่ในน้ำ <laughs> ห้อย ครับผมก็ พยายามอะนะพยายามที่จะลงไปเอาฉุดดึงเขาขึ้นมาแต่สิ่งหนึ่งที่ผมทำไม่ได้ก็คือ มือไม่รู้จะเกาะตรงไหนที่จะลงไปช่วยเขานอกจากเอาเท้าแหย่ไปให้แล้วให้ดึงเท้าจับเท้าผมแล้วผมจะเอาเท้าดึงตัวเขาขึ้นมา มันก็มีน้องอีกคนผู้หญิงตัวใหญ่มากก็อยู่คู่กันกับผมแต่น้องผู้หญิงเขาตกมาข้างล่างแต่ผมไม่ตก ผมไม่สติอยู่คนเดียว <laughs> เป็นอะไรที่แบบว่าตื่นเต้นมากแต่ไม่เป็นไรเลยนะไม่มีเปียกน้ำไม่เป็นไรเหมือนแบบว่าจะอยู่ในเหตุการณ์
ครั้งแรกใช่ไหมนี่ครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์นะ
ใช่ฮะครั้งแรกครับ
เพราะทุกครั้งก็หวาดเสียวตลอด
ทุกครั้งถ้าเกิดเราดูสภาพอะไรต่างๆแล้วนะถ้าเกิดเราไม่มีการระมัดระวังตัวเราก็อาจจะ หงายท้องไปก็ได้ถ้าเกิดผมไม่เกาะไม่กินนะผมตกมาตรงนี้เลยเพราะผมอยู่แบบว่าอยู่ข้างบนเลยใช่ป่ะข้างบนนี้ถ้าเกิดเราไม่มีที่เกาะผมก็หงายท้องลงไปเนี่ยทับบินเป็นลิตรแน่นอน ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์อะไรที่ สนุกตื่นเต้นดีนะสนุกตื่นเต้นดีเป็นครั้งแรกนะที่ทำรายการหรือว่าถ่ายรายการและมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมานะครับ
แต่ที่จะอันตรายก็คือไม้ทับ
ไม้ข้างนอกถ้าเกิดว่ามันมีตอนะฮะตอแหลมๆก็โดนนะ
ใช่
อันตรายถึงชีวิตได้นะครับ ก็เดี๋ยวดูข่าวแล้วกันนะครับเดี๋ยวคุณบินก็จะส่งให้ทางช่องอมรินทร์ทีวีดูข่าวนะครับคืนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ตอนนี้
แต่ถ้าผมหวังว่าน้องๆที่เป็นตากล้องของรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังนะครับของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลถ้าก็จับภาพไว้ได้นะผมคิดว่า มีฮา นะฮะมีฮาจริงๆเยียวยาเดี๋ยวคุณบินน่าจะจ่ายค่าซ่อมบ้านให้เขานะฮะเดี๋ยวคุณบินเขาจะจัดการให้อยู่แล้วไม่
แล้วต้องมีการเยียวยาไหมครับเนี่ย
อย่างน้อยจะมี 2-3 หมื่นที่จะมอบให้นะครับ
โอเคเดี๋ยวผมดูสภาพบ้านอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นพื้นตรงนะครับ นี่เป็นพื้นตรงตัวนี้ลงไปนะ นู่นเห็นน้ำไหมครับ โอ้มีโอ่งด้วย โอเคนะครับไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวติดตามต่อนะครับ